ครับก็สวัสดี ตอนเช้านะครับ <coughs> ก็ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ติดตาม การออกดอกออกลูกของ ของชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ วันนี้ก็ล่วงเลยมาอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับ หลังจากที่ ชมพู่เราแตกตาขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูพัฒนาการนะครับใน หลังจากที่เป็นไข่ปลาเล็กๆนะครับ ตอนนี้ชมพู่ก็ ออกมาเป็นระยะ เหมือนจะเป็นผักเม็ดผักบุ้งนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เริ่ม ที่จะ เห็นไหมฮะ เขาจะออกตามข้อนะครับ ดูต้นอื่นนะครับ นี่นะครับ เขาจะออกเยอะมากนะครับ ถ้า อายุเขาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ ต้น ต้นที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี่ก็ อายุประมาณสามปีนะครับ จะออกตามข้อนะครับ การแต่งกิ่งก็คือ เอ้ย การแต่งลูกนะครับ เนี่ยครับ ลูก ลูกอย่างเงี้ยฮะ ที่ ที่มีลักษณะตั้งขึ้นไปครับ สามารถปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะถึงเอาไว้ก็ ก็ไม่สามารถที่จะ ห่อได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะหักลงมาอยู่ดี เราจะเลือกกิ่งที่ เราจะเลือกช่อที่ หันลงมาลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ หลังจาก นี้แล้วนะครับ ก็อีกประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่ม เริ่มเป็นระฆังละ หลังจากนี้เขาก็จะบาน บานก่อนนะครับ อาจจะต้องใช้ กระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราก็จะมีผู้ช่วยของเรานะครับ ผู้ช่วยที่ว่านั่นก็คือ น้องผึ้งนะครับ นู่นนะครับ มีรังอยู่ เห็นไหมเอ่ย ผึ้งนะครับ อันนี้เขาก็จะมาช่วยเราผสมเกสรนะครับ ก็จะเพิ่มการ ติดนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการติดของลูก จะเห็นว่าเขาจะออกดกนะครับ แต่ แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาไว้ทุก ทุกช่อนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยเราจะเอาไว้ทั้งหมดไม่ได้นะครับ หลายคนที่ปลูก ปลูกไว้กินที่บ้านนะครับ ไม่รู้อะนะครับ ไม่ได้มีความรู้เรื่องการ การไว้ผลชมพู่ก็จะ ห่อหมดทั้งหมดนี้เลยนะครับ ถ้าห่อทั้งหมดนี่ลูกก็จะพากันเล็กหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีคุณภาพ เราต้อง ปิดทิ้งนะครับ อย่างเงี้ย กิ่งหนึ่งออกเยอะมากนะครับ กิ่งเขาก็จะรับไม่ไหวด้วย ชมพู่ที่อยู่บริเวณกิ่งหลักนะครับ กิ่งอย่างบริเวณเนี้ย จะมีความสมบูรณ์มากนะครับ ลูกจะใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งครับ หลังจากที่ ผมจะอัปเดตให้อยู่ประจำนะครับ จะได้มาเห็นว่าเอออ่า ชมพู่ในแต่ช่วงเลย ในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมันจะ มีพัฒนาการยังไงนะครับ สำหรับที่ผู้ที่สนใจอ่ะนะครับ อยากจะปลูกอยากทำสวน เป็นพืชที่ ปลูกง่ายครับ ครับเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้านะครับ จะมาดูว่า ดอกเราจะเป็นยังไง นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม